นักนะครับยี่ห้อ Rotto ครับ สั่งจากเว็บไซต์ Shopee นะครับส่งผ่านมาจาก DHL นะครับตัวนี้10กิโลครับเดี๋ยวจะลองรีวิวให้ดูว่าสุนัขจะชอบกินหรือเปล่าครับ นี่ครับ Rotto มันมีขนาด10กิโลแล้วก็20กิโลนะครับ นี่ครับ ในราคา ตัวราคาจริงคือ260บาทนะครับแต่ว่าค่าส่งประมาณ120นะครับ ส่งมาถึงกรุงเทพนะครับจาก ลพบุรีนะครับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับเป็นของเมทาโกนะครับนี้ โอเคครับ การแกะถุงมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นลักษณะตัวนี้ครับ ในถุงของสีขาวนะครับยี่ห้อ Rotto ครับ นี่ครับหอมเมทาโก คุณค่าทางอาหารก็เป็นสูตรมาตรฐานครบถ้วนครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นรสชาติที่ไม่เค็มครับสุนัขกินได้เพราะมีมาตรฐานในการควบคุมครับไม่เค็มนะครับ ได้สัตว์ทุก สุนัขทุก สายพันธุ์นะครับ เป็นถุง ปุ๋ยไอถุงกระสอบนะครับนี่ ยี่ห้อ Rotto ครับ ผลิตโดยบริษัทแพ็คฟู้ดโฟกัสนะครับ ก็มีวันที่ระบุชัดเจนนะครับ โอเคครับ เป็นการเปิดปากถุงครับท่านไม่ต้องเปิดทั้งหมดนะครับเปิดเฉพาะที่เราตักอาหารได้นะครับ ก็ จะทำการ เปิดก็ดึงเชือกตรง ที่นั่นข้างไหนก็เปิดข้างนะครับผมผ่านข้างนี้ก็ ดึงตรงนี้ ใช่ไหม มีดึงครับผมดึงไม่จำไม่ได้ว่าดึงยังไง ดึงสีขาวนะครับเนี่ย นี่ถือกล้องมือเดียวนะครับ นี่ตรงนี้ เราเอานี่ออกก็พอนะ ขาวๆนี่ออก นะครับก็ทำการดึงรูดตรงนี้ครับ รูดนี้ครับ เพราะว่าเราดึงผิดฝั่งหรือฝั่งนี้ นี่ครับ ตัดนะครับ มันวิธีหนึ่งไงวะเนี่ย นะครับ ลูกปิ๊กจะชอบอาหารเม็ดหรือเปล่า ดิก ลูกดิก ดิก เห็นมาเว้ย ไปไหนวะ อาหารเม็ดใหม่เร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็วมานี่ มานี่ ลูกดิกมาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว ออกจาก มาครับลองดิ ยังอิ่มอยู่เขิน เขินเหรอ กินเลย ชิมนี่ของใหม่ มันรู้ไม่เขินหรืออะไรเปล่าเนี่ย มองอะไรวะลูกดิก กินชิมดิชิมดิ ลองชิมดิ ท่าทางจะอิ่มหรือเปล่าครับ โอเค กินอยู่นะครับเดี๋ยวตอนเช้าก็เกลี้ยงแน่นอนตอนเช้ามาดูครับ กินแบบมีมารยาท โอเคครับโอเค ว่า กินนะครับ ถึงผมซื้ออาหารเม็ด ยี่ห้อแพงๆก็หมาผมก็ถึงเท่านี้ครับเพราะว่ามันแก่แล้วนะครับแล้วก็ เยี่ยมครับชอบ ก็ เป็นถุงขึ้นมาแบบนี้ซีลอย่างดีครับนี่ ติดผักอย่างดีครับ จะมาลองรีวิวดูว่า สุนัขจะชอบหรือเปล่าครับลูกรักผมชื่อดุกดิกนะครับเดี๋ยวลองให้มันกินดูนะครับ โอเค